เฮียแล้วกูเข้าห้องน้ำไม่ปิดเฮ้ยเฮียประตูปิดเอง เสียงเหมือน ไอตัวเฮียอะไรอะ โยทุกคน ตอนนี้เราไม่ได้อยู่กับเกม PUBG หรือเกมยิงอะไรทั้งนั้นแหละ เราอยู่กับเกมผี indiegame หนึ่งนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราได้รับบทเป็นไอเด็กน้อย เด็กน้อยกำลังรอแม่อ่านนิทานนะ ระหว่างรอแม่มาอ่านนิทานให้เราฟัง เราก็ต้องหาอะไรทำ อย่างเช่นเล่นของเล่น แล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันเด็กน้อยอะแปรงฟัน เล่นของเล่น ดูทีวี ฉากว่ากลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติหลอนๆมาหลอกมึง นั่นแหละทุกคน เรื่องมันก็มีแค่นั้นแหละแต่เกมจะเป็นไงนั้นก็ไปดูเลยครับทุกคน ฮ่านาฬิกา เมื่อกี้เวลาเท่าไหร่วะลืมดู เอาละ แล้วตอนนี้เราตื่นมาในห้องนอนของน่าจะเป็นห้องนอนเด็กนะ แต่ว่า play around the room คืออะไรคือ หาอะไรเล่นรอบห้องเหรอเล่นอะไรก็ได้ puzzle จิ๊กซอว์ ง่ายดิ เด็กน้อยใครก็เล่นได้วะ อ่า โหอย่างง่ายครับน้องๆ ฮ่าฮะ โอเค ขอผมเช็คโอ้ยกล้องมันหมุนเร็วอ่ะแป๊บนึงนะทุกคน โอเค ได้อยู่ อะไรตะกร้าผ้า มีรูปภาพที่ไม่มีภาพกรอบรูปภาพที่ไม่มีภาพอยู่ เอ๊ะหลายภาพเลยดีกว่า กล้องไว้ <laughs> เป็นหัวอะกล้องอะ ลูกบอล เตะไม่ได้ไม่ โอเค รถไฟของเล่นเด็กอะ เดินผ่าน อันนี้ ประตู อันนี้ หนังสือ พวกนี้น่าจะเป็นหนังสือนิทานเด็กนะ หน้าต่างตัวเล็กจัดมองไม่เห็น เฮ้ยให้ไหนให้เล่นอะไร เปิดทีวีได้ เปิดสโนว์โกรฟนี่ได้ อันนี้อะไร คุยกับตุ๊กตา ตอนนี้เวลา ไหนวะ ตอนนี้เวลาตีหนึ่ง เกือบจะตีสอง ใช่ไหม ละมั้ง คงใช่แหละทุกคน นาฬิกามันก็เหมือนกันหมดอะ เฮ้ยมันเล่นได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย ขอคุยกับหุ่นยนต์ดิ ฮ่าฮ่า หุ่นยนต์เต้นไงทุกคน เฮียปิดเลยเฮียอย่าขยับได้ตอนกูนอนนะเฮีย คุยกับตุ๊กตา สำหรับบทสนทนานี้นะฮะเหมือนตุ๊กตาจะบอกว่า มันคิดไงเกี่ยวกับภาพวาดของเรานะฮะซึ่งภาพวาดที่มันชอบที่สุดในภาพที่เราวาดนะมันคือ แม่ที่อยู่ในป่านะฮะ เราตอบได้ด้วยอ่ะ1กับ2ไอเฮียกูตอบ2เลยชอบแม่เล่าเรื่องครับ สนุกลบ เปิดทีวีดิ เปิดไปสนุกลบอะเอ้าเชี่ยปิดไม่ได้ เป็นภาพของสนามเด็กเล่น แล้วทำไมอะ ปิดเปิด เปิด คืออะไรคือเราก็เล่นหมดแล้วอะให้ทำอะไร อ๋อเปิดประตูได้ ปิดประตูด้วยเข้าน้ำอะ ถังขยะ ที่กดส้วมที่ดูดส้วมอะ กระจก ทิชชู่ อันนี้มันเหมือนมีแปรงนะเหมือนจะให้เรามาแปรงฟันด้วยแต่มันยังทำอะไรไม่เสร็จเลยข้างนอกอะ มันให้เราทำอะไรวะ เราก็เล่นหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ย คันโยก ครบแล้วทุกคน
Sweetie, it's getting late.
แล้วนี้แม่เรามาเคาะประตูครับบอกว่า ตอนนี้ดึกแล้ว เข้านอนได้แล้วลูก
Why don't you clean up your room and brush your teeth?
แม่เราก็บอกว่าให้เราเก็บห้องแล้วก็แปรงฟันและเข้า นอน
Then I'll read you your favorite book, just like I promised.
แล้วแม่จะอ่านหนังสือนิทานที่ลูกชอบ แม่สัญญา เราก็ตอบไปว่าโอเคแม่เดี๋ยวผมจะเก็บห้องอันนี้แหละ โอเคครับทุกคนเก็บห้องครับ Put the toy in the basket อ๋อ <laughs> เก็บของเล่นในตะกร้าผ้าสีเขียวนั่นนะเฮียเหมือนตะกร้าผ้าบ้านกูเลย ไม่ใช่ ไม่ได้คุยเฮีย กี้อ่านไม่ทันอ่ะผมคิดว่ามันเป็นประโยคเดิมอ่ะ เดี๋ยวดูดิมันมีคำตอบไปเรื่อยด้วย I love you too ฉันก็รักนายเหมือนกันนะปานี่กับฉันไม่ได้รักแก ฉันรักกระต่ายกระต่ายตรงนั้นอ่ะทุกคน แล้วกูตอบรักมึงไงเพื่อนกูรักมึงอยู่แล้ว เหี้ย ฉันก็รักนายเหมือนกันปานี่ ก็ต่ายเล่นได้ด้วยเหรอวะแล้วไม่เห็น interact อะไรมันได้เลยไอ้กูดูหุ่นยนต์เต้นเลย ปิดทีวีด้วยอ่ะเปลืองไฟ เก็บของเล่นเก็บของเล่น เก็บไงอ่ะ อ๋อ ดับของเล่นเฮีย เฮีย เฮียกูคว้างมันไม่ลง เอช มึงตลกละ เอชหนึ่งลูก yes โอ้ยเหี้ย สองลูก อ่ะฮ่าฮ่า โยนไปโยนมาผมก็เริ่มเสียแล้วนะครับว่าผมจะโยนแบบ ไอ้ เฉย แม่งอารมณ์เหมือนแบบมึงโยนขยะปุ๊บแล้วมึงโยนไม่เข้าถังแล้วมึงต้องเดินไปเก็บมาใส่ถังเองไอ้เหี้ย ลูกบอลอีกหนึ่งลูก เอช ฮาน่า ฮาน่า เฮียกูโคตรเก่งอ่ะ หยุดรถไฟอ่ะไม่ได้ละ จะอีกตรงนั้นถึง แล้วมันไม่เก็บตุ๊กตาพวกนี้ด้วยวะ เฉยโยนใกล้ๆเสร็จโยนไม่เข้าไอ้เหี้ย อ่ะ โอ้โห ไอ้กูยัดลงถังเลย เอาภาพวาดไปใส่ในเฟรมอ่ะ ได้ เฮ้ย ภาพวาดอะไรวะเนี่ย เป็นภาพเด็กน้อยน่าจะเป็นตัวเรา กับตุ๊กตากระต่าย ที่เราเห็นเมื่อกี้ มี รูปมือ รูป หน้ายิ้มแล้วก็ตรงกระต่ายจะมีรูปเขียนแบบขีดๆเยอะๆด้วยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคือไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะ เชื่อ อันนี้ เชื่ออะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นรูปเรากับแม่เลย เราก็ตอบว่าเราได้เสียงลมนะ เสียงหน้าต่างกระทบกันนะมันเหมือนมีเสียง มันเหมือนกับเสียงคนพูดอะไรบางอย่าง เราต้องไปปิดหน้าต่างกันละ ปิดหน้าต่างครับทุกคน สัตว์ก็ตกใจหมดก็ตกใจหมดเยอะที่กูเปิดเองไอ้เหี้ยปิดเลยสัตว์ ครับปิดหน้าต่าง เหมือนมีอะไรแต่ไม่มีอะไรไปแปรงฟันดีกว่าทุกคน วิ่งไม่ได้ด้วย เดี๋ยวดูภาพนั้นใหม่หน่อยดิ ใช่มันคือภาพเด็กกับผู้หญิงผมว่าผู้หญิงในภาพน่าจะเป็นแม่นะ เคยไปแปรงฟันดีกว่าทุกคน แปรงฟันดีกว่า ยังไงอะ อย่างแรกต้องบีบยาสีฟันนะ อย่าแปรงฟันก่อนนอนเนี่ยเด็กอนามัยซะด้วย ขึ้นลงขึ้นลงแปรงขึ้นลงไง โอเคไปพอเสร็จละถ้าอ๋อไปฉี่ก่อนนอนทุกคน เชียแล้วกูเข้าห้องน้ำไม่ปิดเฮ้ยเชียประตูปิดเอง เสียงเหมือน ไอตัวเหี้ยอะไรอะ ตัวแม่งเหมือนกับไม้กั้นไม่ขีดอะ เดี๋ยวต้องออกไปดูดิตัวเหี้ย เฉย มูดแม่งเปลี่ยนเลยทุกคน Grab the storybook ไปหยิบหนังสือนิทานมา เรื่องนี้ครับแม่อยากฟังเรื่องนี้ เอาหนังสือนิทานไปวางไว้ ตุ๊กตาในห้องเรามันนั่งดูเฮ้ย เชี่ยอะไรวะน่ะ เชี่ยมีเงาอยู่ในทีวี วางหนังสือก่อนเลย สัตว์ ปิดทีวีไม่ได้ จะเปิดสโนว์โกฟเลย มึงดูดิ เชี่ยหุ่นไม้ขีดไฟ ชิงช้าขยับเอง พวกมึงดูเหี้ยอะไรกันน่ะ ขอโทษนะทุกคนถ้าผมพูดไปเรื่อยอะ ผมกำลังพูดกลบเกลื่อนความกลัวตัวเองอะ นอนดีกว่า แล้วทำไมต้องหันหน้ามาตรงหน้าต่างนั้นด้วย นอน หลับตาไหม เนี่ยเราก็ทำทุกอย่างที่แม่บอกแล้วนะทั้งเก็บห้องแล้วก็แปรงฟันก่อนนอนละ ไหนแม่บอกว่าจะมาเล่านิทานให้ฟังไง ไหนแม่ไม่เห็นเล่านิทานให้กูฟังเลย นาฬิกาดังหน้าต่างเปิด เชื่ออะไรวะเนี่ย คุมโปงเลยกลัว เสียงฮัมเพลง ประตูเปิดอยู่ น่าจะเป็นเสียงแม่เรานะทุกคน แต่ผมจะเดินไปดูอ่ะ เดินเข้าไปในแสงสีขาวนั่น ฮะ เอาจบแล้วทุกคน ไม่มี jump scare อะไรทั้งนั้นอ่ะ จริงป่ะ เอาจบแล้ว มีแค่นี้ละเกมอ่ะไม่เห็นจะน่ากลัวเลย แม่งหุ่นยนต์ที่กูเปิดเต้นในห้องมันยังน่ากลัวกว่าอีก สัตว์กูตกใจหุ่นยนต์ที่กูเปิดเองไอ้เหี้ยปิดเลย